ฝากลูกสาวนะคะ ลูกสาวอีกคนหนึ่งลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ในอนาคต น้องต้อมแสงจันทร์พันมาลา จะเป็นน้องต้อมแสงจันทร์เพชรลำเพลินหรือเปล่าขึ้นอยู่ที่พี่น้องสุขุมสุขคนขึ้นอยู่กับแห่งสนับสนุนจากพี่จากน้อง และเราต้องหลักฐาน มีแค่ แค่ไป จะไงแค่นี้ และยอมจะบอกกระทบ ของใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ลาลา แต่มา กันเป็น ขอบคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือ
ก็สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อสุขสุขคนกันละกันเด้อ นี่ก็เป็นเทื่อแรกเนาะตื่นเต้น ตื่นเต้น
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆหันใจซะก่อน
ไม่ต้องตื่นเต้นเชื่อแม่ คนไทยมีแต่คนใจดีหน้าตาก็ดีด้วย พี่น้องฝากพี่ฝากน้องนะคะนำในน้ำศิลปินใหม่สาวฟังทรายค่ะน้องต้อมแสงจันทร์พันมาดาค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เป็นไงล่ะแม่ขาความรู้สึกจักหน่อยเนี่ย ได้
ตื่นเต้นแห้ง
ตื่นเต้นแห้ง
เสียงแห้งเขาแห้งเขาโอ้ยน้ำลายเลยตอนนี้
ดี
มาสาวเดียวยาวเลยโอ้ลูกสาวผม
บ่ ได้เศร้าเช็คเลยมันจับจูด
ไม่ต้องจะคิดว่าจับจุดมืออาชีพแล้วไม่ต้องทำอะไรฟาดแม่มันอย่างเดียว
โอเค
ไปใส่ที่ว่าจะเช่าเจ๊ที่มันพ่อท่านกินเขาล่ะลูกเขาต้องปุ้งปั้มไปเลยค่ะ เชื่อแม่นะค่ะมาอยู่บนลำเพลินแล้วไม่ต้องจวดตรงนี้คำเอาโดนไปพี่น้องฝากพี่ฝากน้องนะคะฝากให้กำลังใจกับศิลปินสาวจากฟังทรายเฮ้าเนาะ เป็นไหนล่ะขึ้นเวทียังตื่นเต้นแล้วก็ดีใจดีใจสุดๆว่าตอนนี้
แม่ดีใจแห้ง
แม่นค่ะตอนนี้ต้องขอบคุณไปยัง ขอบคุณไปยังพี่น้อง FC เขานะลูก
จังไงก็ขอบใจทุกคนเด้อขอบคุณทุกคนเด้อที่ซอยดันและก็สนับสนุนน้องต้อมเนาะ ขอบใจ FC ทุกคนเลยค่ะ FC ทาง YouTube นำเด้อ
อันแม่ได้ยินข่าวว่ามักว่ามักหนึ่งมักมาเพลงแม่พ่อหลายเพลงหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
เพลงหยังร้องให้แม่ฟัง
น้อยใจเมีย
น้อยใจไหมยะ
แม่น
เอาคือไม่น้อยนึงที่จะเอาจากคือจะได้ผัวไว้แท้
พักผ่อนสิหน่อยให้ลูกสาวกินน้ำซะก่อน
โอ้กินน้ำ
หาแน่หาแน่
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อคอแห้งแห้งเลย
โอ้ยลูกข่อยคอแห้ง
หาแน่
โอ้ไปฮับยาเจ้ากันเด้อ
เอายกยก
มาเอายาแน่ลูก
โอ้ย อยู่ ลูกไพ่ตัวแม่ที่เอาหน้าตัวมาให้
ไม่หมดโอ้ยกันเนาะ
เอางานหนังมาสวย
เอา ใช่แน่ดูว่า
ไอ้
ผู้ใดเนี่ย
คุณยาจะเข้า
เอากับแม่ยาตัวเนาะ
แม่ยา รู้เจ้าคุณน้ำเลย
เอาเขาเอิ้นแม่ยายุคไฮเทคเนาะ
บอกยาดูให้เด็ก
ไอ้ว่างามจังได จังไดจะสิยอมแพ้คะนี่ ไม้สมัยนี้เขาก็ต้องงามไว้ก่อนแหละเนาะ
จะอะไรก็ช่างฉันก็สวยไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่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  ดีใจว่าพี่น้อง ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องหลายๆมื้อนี้นะคะว่าท่านได้ฮอดคิวออกได้มื้อนี้สุดลวด
ค่ะ คือว่าคือว่าลูกสาวมาอยากดีใจร้าย
ลูกสาวมายามดีใจหลาย
ค่ะ
ปกติว่าท่านได้ออกยามนี่ดอกแต่ว่ามื้อนี้นะคะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะแม่เด้อ
วันนี้นะคะมายินดีและก็มาแสดงความดีใจกับลูกสาวนะคะซึ่ง ตอนนี้พี่น้องเขานั่งซันอยู่หลังหาดมันหัน แค่จังใดล่ะแม่ก็มาซันแห้งแต่ว่าสันบ่เคยมายืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆสิจะเทือพี่น้องครั้งแรก
เทื่อแรกเลย
นะคะ ครั้งแรกของเขานะคะจังไดก็ฝากไว้น้ำแม่พี่น้องทั้งบ้านนั่นเด้อขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้าน ไกลๆและมองไลบอลทั่วประเทศทั่วโลกนะคะที่ ในการสนับสนุนและให้การต้อนรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะคะนักร้องสาวจากฝั่งซ้ายน้องเดินทางมาจากสวรรณเขตนะคะสปป.ลาวเนาะแต่ว่าเวลาร้องเพลงพี่น้องก็คือสำเนียงทั้งผุนร้องเลยสำเนียงของเขาเป๊ะมากๆขนาดอันนี้ไม่สบายเนาะเดินทางหลายหลายกิโลแล้วก็อย่างหนึ่งมีงานทุกวันใช่ไหมลูก
แม่นบ่ได้นอนเลยมื้อนี้ได้นอน2 ชั่วโมง
ได้นอน2 ชั่วโมง
แม่น
มีงาน
มื้อนี้ก็ต้องมาแต่เช้าเพราะว่ามีงานต่ออยู่ฝั่งพุ่น
ต่อมาอื่นอีกเสร็จแล้วก็กลับเลยใช่ไหมคะ
แม่น แม่นค่ะ
ป้าดพี่น้องมาธรรมดาเสียงนะคะเขาเจ็บคอนะคะขนาดเสียงเจ็บคอยังยอมรับน้องเขา
สำเนียงนี่เป๊ะเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะแฟนเก่าสารคาม
นะคะ บอก
เออร่างว่าหลงเรือคือเจ้าของเพลงเลยเนี่ย
ศูนย์แท้
งานแรกเลย งานแรกเลยที่ได้ฮ้องเพลงแม่พรเลย
ขอบคุณกันลูกกันเจ็บเนาะ
ผู้ใดล่ะ
จาก
บริการเธอเน็ตซื้อๆค่ะ
เขียวเขียวก็ดีดี ศูนย์เนี่ยอีหลาอีหลาพี่น้องคะแม่พ่อได้ยินว่าน้องตอมพันมาลานี่บ่ธรรมดาน้องตอมแสงจันทร์พันมาลานี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้องร้องเพลงได้หลายแนวมากๆเลย แม่ว่าพี่น้องก็คือสิอยากรู้จักแน่นอนว่าน้องร้องอันใดได้แน่นะคะมื้อนี้เด้อกระตามได้อมื้อนี้แล้วบอกว่าจะประกวดร้องเพลงหอดเด้อ ไปบ่เข้าง่ายแล้วมื้อนี้ดีบ่ดีไหลหอดแจ้ง เจ้าหน้าที่มาบอกว่า เวลาเท่านั้นเท่านี้เด้อว่าสัญญาณไหลอยู่พี่น้องเฮาเพราะว่าหมอลำเพชรลำเพลินเพื่อสิได้มาลำบันไพก็บ่ธรรมดาเด้ บ่ายเจ้ามือเป็นหอนเพื่อสิได้มา มาแล้วสิบ่ไปเลิกตีสองตีสามก็บ่เลิกแล้วสิเที่ยงพุ่นละ อยากให้น้องต้อมแสงจันทร์พันมาลาร้องเพลงให้ฟังเอาเพลงที่พี่น้องบ่เคยได้ยิน เพลงที่แบบว่าได้ยินมาอีหลาร้องเพลงต่างประเทศได้เพลงอีหยังก่อนลูก เพลงอีหยังก่อน
เดี๋ยวมั่วแน่จังเลยได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เอาพี่น้องเสียงสดๆเลยนะเสียงสดๆเลย เอา
เอาเพลงสาม
เพลงที่หนูร้องให้แม่ฟังหน่อยๆมือน่ะแม่
อ๋อ อันนั้นเป็นเพลงแบบเพลงสไตล์ป๊อป
ใช่ใช่
ลูกกับบ่ฮู้ปานใด
ใช่ใช่ค่ะลูกเอาลองจัดดู
ก็สิคือบ่แม่
เอาคือตัวเนาะให้พี่น้องฟัง
เอาเป็นจักหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะนิดเดียวก็ได้ค่ะ
เอาน้ำมาทาไว้คือน้องจิ๊บจิ๊บตลอดนะ ตั้งสติอยู่ดิ
เอาลูก
เอาเพลงสามเนาะแม่เนาะ
บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจเพราะว่า มันเป็นเพลงไว้แบบ เอาห้องสดแล้วมันบ่โอเคปานใดนะ
ค่ะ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 อ่ะจวดลูก
สู้
ชื่อเพลงว่า Flashlight นะ
ค่ะอู้ว้าว
มั่ว แปลว่าได้ ห้องใดอย่างเดียวแต่แปลว่าได้นะ
ค่ะ
When tomorrow comes, I'll be on my own. Feeling fine enough, the things I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And the road is gone, I look up to the sky, and in the dark I found some star won't fly. And I sing along, I sing along, then I sing along. I don't want anywhere I get you and I. I look around me, see sweet life. I'm talking in time, I show my flashlight. You getting me through the night. Kiss on my own and you shine in my eyes. Can't lie, it should feel like I'm talking in time, I show my flashlight. You getting me through the night. ขอบใจเด้อ เอาสิหมวดจังเลยได้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องคะ จักหน่อยเนาะแม่ว่าสั่น
เกือบจบเพลง
เกือบจบเพลงจิลูกแม่ก็ว่าอยู่เอาจังซี่ลูกเอาจังซี่พี่น้องคะมื้อนี้เพิ่นว่าอยากร้องเพลงแม่พรว่าสั่น แม่คุณมา featuring กับหนูในเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าน้อยใจแม่ยามันบ่ลูก
แม่น
ฟังหน่อยใจแม่ยานะคะ featuring คู่กันกับแม่พรพิรดีพี่น้องกับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลาน้อยใจแม่ยาจ้า
ขอบคุณแม่พรหลายๆ ฝากให้พี่น้องทางบ้านนำเด้อจ้า น้อยใจแม่ยา ขอหาบ่หักลูกไผ สังขาแต่แนวเว้าใส่เหลือใจก็ยังทนอยู่ ย้อนหักลูกสายพันผ่านมาก็อกสาสู่ใครแน่กะแต่พ่อปู่ใจดีและมีศีลธรรม
ยามยาดาวเมา อยากอยู่กระเป๋าจากไป แต่ยานสามีเสียใจ อนาคตสิไปบ่งาม สบายสัญจรแค่ผู้ให้ยังบ่ นำผิดหน่อยๆก็คอยหาซ้ำเหตุอย่างนำบ่เคยถูกใจ
กินข้าวคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดาน จังสีจังสันเห็นแนวกินบ่ถึกใจหาย ต้มไข่บ่แซ่บคนกระจายตำแจ่วเผ็ดไป หันมาขึ้นเห็นหน้าลูกสาย สิงายพาเขาใส่เพิ่น
น้อยใจ กะยาแต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาหัวใจ อยากจำคำใด กะเสิญ รู้ตนสามี ที่พักดีชนะใจ เพิ่นสิอดทนจนกว่าสิเอิ้นผู้ภรรยาอีหลา นำแม่ แฟน อดเอาเด้ออีหลาเด้อ กันสิมาเป็นลูกไผ่ทั้งฝั่งไทย อดเอา อดให้ถึงที่สุดลูก
กินข้าวคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดาน จังสีจังสันเห็นแนวกินบ่ถึกใจหาย ต้มไข่บ่แซ่บคนกระจางตำแจ่วเผ็ดไป หันมาขึ้นเห็นหน้าลูกสาย สิงายพาเขาใส่เพิ่น
น้อยใจ กะยาแต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาหัวใจ อยากจำคำใด กะเสิญ รู้ตนใจ ที่ทำนี้ชนะใจ สิอดทนจนกว่าสิเลิก
ลูกพยายามที่ได้ จังใดก็ให้มีความสุขแม่
สุดยอดลูก สวัสดีพี่น้องสวัสดี นะคะ ขอบคุณหลายๆฝากลูกสาวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวอีกคนหนึ่งลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ในอนาคต น้องต้อมแสงจันทร์พันมาลา จะเป็นน้องต้อมแสงจันทร์เพชรลำเพลินหรือเปล่าขึ้นอยู่ที่พี่น้องสุภูสุคนขึ้นอยู่กับแห่งสนับสนุนจากพี่จากน้องหลายหม่องหลายบอนทั่วประเทศทั่วโลก ฝากชื่อฝากเสียงฝากลูกสาวว่าเรื่องเสียงพี่น้องกินขาดที่หลีนะคะ โอ้สุดยอดนะคะยอมรับเพิ่นเนาะนี่ล่ะขอบคุณหลายๆได้อลูกเด้อ
โดยขอบคุณกันนะแม่เด้อจังใดก็ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้กำลังใจให้เด้อ
สวัสดีนะต้อมเนี่ยพี่น้องสวัสดีน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะคะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะคะ
ขอบใจเด้อ
โอกาสหน้าฟ้าไม่ฝากพี่ฝากน้องเข้าถึงตอนนี้3 คนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
เรียนค่ะ
พบกับชูช่วงต่อไปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ชวนกันมาดูต่อพี่น้องเอา